รูดิเกอร์รับบทพ่อสื่อเร้าแวร์เนอร์เข้าเดอะบริดจ์ เนื่องจากลิเวอร์พูลไม่ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญา 50 ล้านปอนด์ให้กับไอบาราซิกเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในการคว้าหัวหอกชาวเยอรมันมาร่วมทัพทำให้ตอนนี้เชลซีขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะปาดหน้าคว้าดาวยิงรายนี้ไปครอบครอง สปอร์ตบิลสื่อชื่อดังจากประเทศเยอรมันรายงานว่าตอนนี้เชลซีขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่มีโอกาสคว้าตัวติโมแวร์เนอร์ไปร่วมทีมเนื่องจากตอนนี้อันโตนิโอ รูดิเกอร์ซึ่งเป็นเพื่อนซี้ในรั้วทีมชาติอินซีเล็กกำลังทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อให้อยู่ แวร์เนอร์และรูดิเกอร์เคยเล่นคู่กันมาก่อนแล้วในสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับม้าขาวสตุตการ์ดและในทีมชาติเยอรมัน เอ็นโกโล กองเต้กองกลางของเชลซีได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยโดยได้รับอนุญาตให้อยู่ห่างจากคนอื่นเนื่องจากความกลัวที่มีต่อโควิด -19 กองกลางฝรั่งเศสวัย 29 ปีมีส่วนร่วมในเซสชั่นแรกในการซ้อมของสโมสรเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นก็ตัดสินใจที่จะฝึกซ้อมด้วยตัวเองที่บ้าน อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากลับมาฝึกซ้อมเดี่ยวที่สนามซ้อมของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยโดยเขาได้รับอนุญาตให้แยกซ้อมจากคนอื่นๆ กองเต้เคยสร้างความวิตกกังวลให้กับเพื่อนร่วมทีมในปี 2018 เมื่อเขาหมดสติในระหว่างทำการฝึกซ้อมซึ่งก่อนหน้านี้พี่ชายของเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายในปีเดียวกัน จากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าชายผิวดำและผู้หญิงเสียชีวิตจากโควิด -19 มากกว่าเกือบ 2 เท่าเมื่อเทียบกับคนผิวขาวในอังกฤษและเวลส์ สโมสรพรีเมียร์ลีกได้เริ่มทำการฝึกซ้อมในระยะที่ 2 ซึ่งเปิดโอกาสให้มีการสัมผัสตัวกันระหว่างนักเตะได้ในกรณีที่จำเป็นโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกมีการประกาศว่าพวกเขาจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ด้วย ชูอัล ซานโตสเอเย่นต์ส่วนตัวของจอร์จินโญ่มิดฟิลด์ของเชลซีเผยตอนนี้มี2สโมสรระดับท็อปของยุโรปที่ต้องการตัวนักเตะในความดูแลของตนไปร่วมทีม แข้งวัย 28 ที่มีข่าวย้ายออกจากทีมมาตลอดฤดูกาลนี้หลังจากเจ้านายเก่าเมาริซิโอ ซารีอำลาทีมไปคุมยูเวนตุสในอิตาลีหลังจากที่ดึงตามกันมาจากนาโปลี เอเย่นนักเตะยืนยันว่าซารีต้องการจอร์จินโญ่กลับไปที่ตูรินแต่ก็เผยอีกว่ามีอีกทีมที่ไม่ใช่สโมสรในอิตาลีสนใจนักเตะอยู่ด้วย ถ้าคุณถามผมว่าซารีชอบจอร์จินโญ่หรือเปล่าผมจะตอบว่าใช่จากประวัติศาสตร์ของพวกเขา คุณไม่สามารถพูดอะไรได้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เจรจากับใคร จอร์จินโญ่ยังเหลือสัญญาอีก3 ปีและทำผลงานได้เป็นอย่างดีกับเชลซีแต่ถ้ามีข้อเสนอที่ใหญ่มากพอข้อตกลงก็สามารถคุยกันได้ ในกรณีนี้มี2สโมสรระดับท็อปของยุโรปไม่ใช่ทีมอิตาลีที่ติดต่อเข้ามา หลังจากศึกพรีเมียร์ลีกได้กำหนดคัมแบ็กเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดฟุตบอล FA คัพก็วางโปรแกรมกลับมาเตะแล้วเช่นกัน ประกาศกำหนดการกลับมาแข่งขันอีกครั้ง หลังจากศึก FA คัพถูกระงับไป โดยที่การแข่งขันที่ผ่านมา ตอนนี้ถึงรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว ทางนี้ FA ได้กำหนดให้เกมรอบก่อนรองชนะเลิศ ลงสนามฟาดแข่งกันในวันที่ 27 และ 28 มิถุนายน จากนั้นรอบรองชนะเลิศจะลงแข่งขันกันในวันที่ 18 กรกฎาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคม สำหรับรอบ 8 ทีมสุดท้าย มีการประกบคู่ไปกันตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมแล้ว โดยมีโปรแกรมดังต่อไปนี้ เลสเตอร์ปะทะเชลซี นิวคาสเซิลฟาดแข้งกับแมนซิตี้ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดวลกับอาร์เซนอล และนอริชซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด